ทุกคนชอบกิน Best Bite ที่กรุงเทพคือที่ไหนคะ ใครอยากไปก่อน
โอเคนะฮะ
โอเคค่ะ
<laughs> ลาบนัวอุดรครับผม
ชื่ออะไรคะ
ว่าร้านว่าสุทธิพรนะฮะ
เอิมเป็นร้านรถเข็นตรงข้ามโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ
เออทุกคนชอบสั่งอะไรคะ
ตำโคราชครับ
ส้มตำปูปลาร้าครับ
ส้มตำแบบใส่ปลาร้า
โอ
เผ็ด้ๆเท่าไหร่จัดมาเลยฮะ
ยกี่เม็ด สามสิบ
เยอะไป
สามสิบน่าจะตำพริกแล้วฮะ
แล้วถ้าเป็นอาหารอิตาเลียนชอบกินร้านอะไรคะ
เปปิน่าครับ
Best Pizza ป่ะคะ
พิซซ่าครับทรัฟเฟิลชอบมาก
ผมชอบกินพิซซ่าครับแต่ว่าเป็นพิซซ่าฮัทเพราะว่าง่ายๆ Hawaiian ครับแบบ
พิซซ่าหน้าอะไรคะ
basic เลย
พิซซ่าเดอะคอมพานีเลยฮะหน้าหน้าที่ชอบกินก็
อ่า
Tropical Seafood ครับ
ถ้าเป็นไก่ทอดนะคะชอบกินร้านอะไร
เค เอฟ ซี มิงแซบอะฮะ
วิงแซ่บเหมือนกันนะครับ
โอเค
ไก่ทอดหาดใหญ่
โอ้โอเค love
ไก่ทอด
ชอบชอบไก่ทอดร้านอะไรคะ
จะเป็นร้านแบบตาม street
ใช่ แล้วก็แบบมีหอมเจียวไหมคะใช่ใช่อร่อยมาก
หอมเจียวหอมเจียว
Best Bite Date ไหนที่กรุงเทพจะพาไปไหน
คงเป็นที่บ้านเรา อาจจะทำอาหารด้วยกันเองอะไรอย่างนี้
โอ้เมนูที่ชอบทำ
ไข่เจียวเพราะว่าทำไม่เป็น
ผมก็ rooftop จะได้ดูวิวแบบแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
ของผมก็น่าจะ rooftop เหมือนกัน
โอเค
ตอบตามไหมเนี่ย
มาที่เอ็มสเฟียร์
อ๋อโอเคโอเค
เพราะชั้นบนมี
ชั้นบนมี
อะไร Tribe เหรอคะ
ใช่มันเป็นร้านอาหารอิตาเลียนด้วย
อ๋อโอ้ there's a Italian โอเค เราต้องไป check out
สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คพงศพัฒน์นะครับ
ผมไนซ์บริพัตรครับ
ผมภูมิชรวัฒน์นะครับ This is L S A Best Bites.
Follow us for more insider tips for the best bites in Bangkok. And don't forget to check out our website at lifestyle asia dot com slash b k.